ให้อาจารย์ไพศาลอวยพรให้ ศิษย์เก่าครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือครับผม
สวัสดีปีใหม่ ปีปีลิงนะ <laughs> ขอให้ เพื่อนเพื่อนแล้วก็ ลูกศิษย์ ทุกคนนะได้มีความ เจริญรุ่งเรือง อย่าเจ็บอย่าใกล้ ตัวกันทุกคน อยากจะเห็น สิ่งที่ครูอยากจะเห็นนั่นคือความก้าวหน้าของคณะ นะครับคณะเราเริ่มต้น จาก concept ของ เทคนิคไทยเยอรมัน ก็คือ มีความขยันหมั่นเพียร อดทน แล้วก็ทำงานให้เขาได้ นะครับ ศิษย์รุ่นใหม่ๆเนี่ยอยากให้จบไปแล้วเนี่ย ดังเป็นที่รุ่นพี่ๆเขาได้ปฏิบัติกันนะฮะ ครับ ก็ท้ายนี้คงไม่มีอะไร คง อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย ช่วยดลบันดาลให้ ชาวครุศาสตร์ทุกท่าน ได้พบกับสิ่งที่ดีๆนะครับ แล้วก็ มีความสำเร็จสมปรานสมความปรารถนาทุกประการครับขอบคุณมากครับ